เพิ่งคว้านครั้งแรกเลยนะครับ เป็นคว้านลูกแท้มาด้วยนะ สวยๆ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วเครื่องโคตรนิ่มขี่โคตรดี เชื่อดิผมบอกว่าดีก็ดีนะครับ มาแล้วอ่ะฮะเอาไว้นี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะคันนี้บอกเลย เดิมสวยจัดนี่ ตากล้องกล้องชัดไหม เอาอันนี้ต้องอาศัยลูกนะครับ ต้องอาศัยลูกสาวแล้วตากล้องตัวน้อยระวังรถอ่าหลังสวัสดีมิตรรักแฟนคลับเพราะผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาท วันนี้พามารับชมบอกเลยว่า เครื่องโคตรดีอ่ะคันนี้เครื่องโคตรนิ่มนะครับเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ นะครับคันนี้ ได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันคันนี้เจ้าของเก่านะครับบอกว่า อ่า เพิ่งคว้านครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นคว้านลูกแท้มาด้วยนะครับผมไปลองขับแล้วคันนี้ เครื่องโคตรนิ่มเลยแล้วก็ชุดสีนะครับได้เป็นชุดสีสีสีชุดสีแท้ทำสีนะครับเข้าคอนเซปต์เลย ไอ้นี่วันที่สีแดงเป็นไง ก็ไปเดี๋ยวดูรายละเอียดกันเลย ว่าคันนี้นะครับชุดไฟหน้าอะไรเนี่ยเขาเก็บเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ ตะกร้านี่น่าจะเป็นแบบ ก็สวยนะเปลี่ยนมาใหม่หรือว่าแท้ไม่รู้อะยางดอกดีนะครับดอกเต็มที่ลวดขึ้นใหม่นะครับเก็บรายละเอียดมาแล้วเครื่องนิ่มๆโคตรดีนะครับ นี่ นะครับผมใครหารถสไตล์แบบใช้งานนะครับ แบบนี้เลยดู โอ้โหเดิมๆครับไล่มากล้องไล่มาครับบนมาเดี๋ยวยางหลังก็ใหม่นะครับมา ปั๊บดู อ่าใจเย็นกล้องใจเย็นค่อยเดิน ค่อยเดินดิเออ กล้องมันเดินไวกล้องมันสั่นถ่ายไปที่รถดิ เอออย่างนี้นี่เออนี่นะครับ อ่า รอบคันก็ประมาณนี้เลยดู อ่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยครับอ่ะกล้องมาถือ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับว่าจะนิ่มแค่ไหน เมื่อกี้มีคนมาแกล้งตากล้องขัดจังหวะนะนี่ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะครับ สูงต่ำรถพร้อมใช้งานเครื่องโคตรนิ่มอ่ะ ท่อก็เป็นท่อเดิมนะครับติดรถนะครับ อ่ะกล้องมาดูเรือนไมล์เรือนไมล์ใสๆสวยๆเลยนะครับ นี่ ครับ โอเคเรือนไมล์สวยๆเลยนะครับ ข้างคันนี้นะครับ ผมจะเปิดราคาก่อนจัดสภาพนะครับ คันนี้ผมยังไม่ผมยังไม่ใส่อะไรแต่งเพิ่มนะครับผมเปิดโอกาสให้คนที่แบบว่าเผื่อจะเอาไปใส่โช้คเองอะไรเองแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าผมใส่โช้คผมเปลี่ยนสายถักผมเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับราคาจะไปไกลเลยแต่วันนี้นะครับผมเอาแค่ ราคาแบบไม่ต้องบอกต่อเลยนะเอาแค่อ่าสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพอจริงๆแล้วผมเปิดสองหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทจบวันนี้ผมเอาไปสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ สวยๆไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วเครื่องโคตรนิ่มขี่โคตรดีเชื่อดิผมบอกว่าดีก็ดีนะครับ ส่วนถ้าขายไม่ออกนะครับ ถ้าผมยังขายราคานี้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจัดสภาพเลยผมใส่โช้คหลังใส่สายเบรกเก็บรายละเอียดราคาพุ่งขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ก็ช่างใหม่ชนะสวัสดีครับก่อนจากไปก็นี่ครับ ของดีดำเนินสะดวกครับ ขอบคุณช่างปู ขอบคุณคุณปูคนไหนวะนะครับ ที่ส่งเสื้อสวยๆแบบนี้มาให้นะครับคอลเลคชันสองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นไง สวยไหมกล้อง
สวย
โอเค เห็นเต็มปะ
เห็นเต็ม
ก็ฝากไปอุดหนุน เสื้อแล้วก็ฝากติดตามนี่ครับ ของดีดำเนินครับ คุณปูคนไหนวะนี่ก็ผมช่างใหม่ชัยนาทสวัสดีครับ